เอาจริงๆสูตรนี้ขายมาประมาณกี่ปีแล้วอะคะพี่
มา เกือบ20ปีแล้วนะ
เกือบ20ปีแล้ว โอ้โห ตัวนี้นี่เอามาประมาณกี่ไม้อะคะพี่ต่อวันนะคะ
ถ้าเป็นวันอังคารจะอยู่ที่ราวๆ600 ถึง 700ไม้
ฮะโอ้โห
แต่ถ้าเป็นวันเสาร์ก็อยู่ที่1,000บวก
โอ้โห
ประมาณ
แสดงว่าวันเสาร์นี่คือ
วันเสาร์คือคนเยอะมาก
โอ้โห
เฮ้ยวันนี้มา ทางเรา
ร้อนๆเลยค่ะ
มา20 ปีแล้วค่ะ
อืม
20 ปี confirm
ยังนุ่มค่ะ
ที่รอด2วันแล้วก็พักผ่อน
อือหือ
100
อือหือ
เครื่องในรวม100
ละมุนไปเลยไก่คือนุ่มเต็ม10ค่ะ อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ บรรยากาศฝนลงมาแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ ตั๊กจะมาแนะนำร้านนี้ FC แนะนำมานะคะ นี่ร้านของนัทการไก่ทอดหมูทอด แต่ว่าร้านนี้ จุดเด่นของร้านนี้คืออะไรนะคุณผู้ชมนี่เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไม้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ10 บาทอะโคตรใหญ่ แล้วก็จะเป็นแบบ น่องแบบนี้ค่ะ นี่เราตั๊กหยิบให้ดู
น่องใหญ่ๆ
นี่
4น่อง
25 บาท โอ้โห สุดยอดมากค่ะ คุณผู้ชม ตลาดที่นี่นะคะ ตลาด คลองระพีพัฒน์เนาะเธอเนาะ หนองแคสระบุรีนะคะ ตลาดนี้ก็ของกินคือเยอะ เยอะแยะ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตั๊กจะพาไปชมร้านของพี่ณัฐการไก่ทอดกัน ไปชมกันค่ะคุณผู้ชม โอ้ยน่ากินมากค่ะ ไก่คือชิ้นใหญ่ ใหญ่มากๆเลยค่ะ มาใหม่ๆแล้ว โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นไม้ๆแบบนี้ค่ะ ตั๊กยังไม่เคยเห็นเลย คือมีที่นี่ค่ะ คือ FC แนะนำมานะคะ วันนี้ ก็คือต้องมาลองมาจัดเลย โอ้โห ยังใหญ่อ่ะ น่ากินมากๆค่ะ บรรยากาศนะคะ ตักมาตะลุยหลังร้านเลย อันนี้คือตัว signature ของทางร้านนะคะ คุณผู้ชม ดูหน้าร้านค่ะ ขายอย่างดีค่ะ ลมก็มาฝนก็มาค่ะ ไม่ถดไม่ถอย <laughs> นี่นะคะ โอ้โห หน้าร้านก็ขายกันค่ะ ขายดีมากๆ หยิบกันแบบ สวัสดีแม่ค้าด้วยค่ะ มากับฝน <laughs> เหมือนเราจะเอาฝนมานะคุณผู้ชม แล้วไม่ตกไม่ตก อันนี้เป็นส่วนไหนอะคะพี่
เป็นสันในค่ะ
สันในไก่ค่ะ
สันในไก่
10 บาทเหรอคะตัวนี้
อะไรนะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่คะไม้ละ
10 บาท
10 บาทค่ะ
10 บาทค่ะอันนี้ไม่มีหนังไม่มีกระดูกค่ะ
อ๋อไม่มีหนังไม่มีกระดูกนะคะ โอ้โหน่ากินมากๆหน้าร้านก็ ขายดีมากๆค่ะ อันนี้พี่เริ่มขายกี่โมงอะคะประมาณ
พี่เริ่มขายประมาณบ่าย3 โมงค่ะ
3 โมง อยู่ดึกไหมอะคะ
อยู่ไม่ดึกค่ะประมาณสัก ทุ่มกว่าๆพี่ก็เก็บแล้ว
ทุ่ม กว่าๆโอ้โหนี่ค่ะน่ากินมากเลย เหลืองๆเลยค่ะ10 บาทโคตรใหญ่อะคุณผู้ชม น่ากินมาก นี่มาแล้วค่ะ มา2 วันเลยไหมคะพี่ที่นี่
มา 2 วันค่ะ
ค่ะ
เสาร์กับอังคารอยู่ตรงนี้แหละ
เสาร์กับอังคาร น่ากินมากๆทอดไปขายไปค่ะหน้าร้านก็วางหายวางหายเลยนะคะคุณผู้ชม เอาจริงๆสูตรนี้ขายมาประมาณกี่ปีแล้วอะคะพี่
มา เกือบ20 ปีแล้วนะ
เกือบ20 ปีแล้วโอ้โหนานเหมือนกันนะคะเนี่ย
นานนานเพราะว่า
ถึงว่า FC บอกว่าร้านเนี้ยคือ ยังเหมือนแบบ <laughs> คือมาตลาดเนี้ยคือต้องมากินร้านนี้ค่ะ
พี่อยู่มาตั้งแต่ตลาดเปิดเลย
โอ้ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยค่ะ โหดูลูกค้าหน้าร้านสิคะคุณผู้ชม เอาจริงๆเด็ดๆหลักๆนี่คือเป็นตัวไก่สี่น่องหรือเปล่าคะ
เป็นเนื้อไก่
เป็นเนื้อไก่
ใช่เนื้อไก่เสียบไม้เนี่ย
โอ้เนื้อไก่ก็คือจะแบบรสกว่ายืนหนึ่งกว่าค่ะ
เป็นเนื้อไก่เสียบไม้ที่ลูกค้า
อื ม
ชอบมาซื้อ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่น่ากินมากค่ะ เหลืองๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่
ใช่
ว้าว นี่
ขาโคไก่
น่ากินมากค่ะ โอ้ลูกค้าเลือกกันไม่หยุดเลยค่ะ แม่ค้าจ๋าเราที่อื่น ไปไหนบ้างบอก FC นะคะพี่
อ๋อ ถ้าเกิดว่าวันพฤหัสพี่จะไปลงหนองเสือคลอง10หนองเสือ แล้วก็วันอาทิตย์คลอง10
จ้า
เจริญกัน
หนองเสือ
จ้า
ตลาดเจริญกันแค่นี้ค่ะ จะขายแค่นี้
อ๋อโอเคค่ะนอกนั้นก็หยุดค่ะ
ใช่ใช่ จะขายที่นี่2วันแล้วก็ที่นู่น2วัน
อ๋อ4 วันค่ะ เหลืองๆเลย อันนี้เป็นซี่โครงไก่นี่เท่าไหร่อะคะพี่
ที่โครงไก่นี้ขายตัวละ25 บาทจ้ะ
25 บาทดูดิเบอเริ่มเบอเทิมเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่
อังคารเสาร์ ไปหนองเสือ หนองเสือ ตลาดเจริญกันตลาดสดเจริญกัน
คลอง10คลอง 10
คลอง 10หนองเสือ
โอ้มาแล้วมาแล้วนี่นี่
เฉพาะเนื้อ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแต่เนาะ
ไปแล้วค่ะ
แล้วแต่
แสดงว่า FC เขาชอบน่อง
ชอบ
ชอบน่อง
รสชาติ
ชอบน่อง
ชอบ
แต่ว่าเขาชอบน่อง
<laughs> ตัวนี้นี่เอามาประมาณกี่ไม้อะคะพี่ต่อวันนะคะ
ถ้าเป็นวันอังคารจะอยู่ที่ราวๆ600 ถึง 700ไม้
ฮะโอ้โห
ใช่ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์ก็อยู่ที่1,000บวก
โอ้โห
ประมาณ
แสดงว่าวันเสาร์นี่คือ
วันเสาร์คือคนเยอะมาก
โอ้โห
5 บาท 10 บาท
ประมาณนั้น
มาเท่าไหร่นี้
สุดยอดมากค่ะคุณผู้ชม
3 เหรียญป่ะ เอาเดี๋ยวผมช่วยดู
โหแล้วไม้ใหญ่มาก ข้าวเหนียวนี่มีห่อเท่าไหร่มากคะ
ห่อละ5กับห่อละ10ค่ะ
5 บาท10 บาทค่ะ อันนี้เป็นโครงไก่นะคะ บรรยากาศหน้าร้านค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้มาหลาย
25 บาท
อันนี้เป็นโครงไก่นะคะ โอ้โห25เบอเริ่มเลยค่ะ
น่องก็อยู่น่องจะน้อยกว่าน่องประมาณสัก100 120เพราะว่าน่องมันเขียน อ่า
เด็กๆชอบใช่ไหม
นี่มันเขียน10 บาทน่อง25
25เป็นเท่าไหร่นะ 35
ถ้าเกิด
3 ถุงโอเค
ไม่ถึงแต่ถ้าวาง
ได้
กำลังนึกรวมน่องด้วยนะ
ต้องไว้ก่อนนะ
มีห่อห่อ
ข้าวเหนียวอย่างเดียว ถุงไหมอ่ะ โอเคขอบคุณครับ อันนี้
เลือกได้หยิบได้เลยค่ะ
ตัว25ได้เลยสับไหมครับสับเป็นชิ้นนะครับผม
เนี่ยค่ะขายดีมากๆค่ะ
เฮ้ยวันนี้มา ทานเรา
ร้อนๆเลยค่ะ
ใช่ที่ประจำ2 วันเลยมาแต่วันเสาร์ ใช่ แล้วลูกค้ามาแล้วเนี่ยพี่บอกว่า
10 บาท
ทานเสาร์
นี่ขนาดฝนกำลังมานะคะ โอ้โหทั้งทอดทั้งขายค่ะ
20 บาท
ข้าวเหนียวก็ห่อเบ้อเริ่มเลยค่ะ
ได้ครับ ข้าวเหนียวไหมครับ
โอ้โห นี่เดี๋ยวตักจะให้ดูนะ ดูดิ แบบ มันใหญ่มากจริงๆค่ะดูดิ
ไปเปล่า เรากลัวผลหรือเปล่า เหลือ2 ห่อ 30 บาท
แต่ใน FC อะ FC อยู่ไกลกัน
รุ่นนี้ต้องมีนับเหรอ ไม้เท่าไหร่10 บาทครับผม
ขายดีมากๆค่ะ
ครับห่อใหญ่10 บาทเล็ก5 บาท
ยิ่งค่ำนี่ยิ่งเยอะนะคะลูกค้า โอ้ลูกค้าเยอะมากค่ะ
ยังไม่ตอนนี้มันเริ่มยุบแล้วเพราะว่ามันเมื่อกี้มันพองไปแล้ว50 บาท เอาไหม60 บาทจ้า
ได้เลยค่ะ
ครับ อะไรหมูเฮาไม่ได้สั่งเหรอ มาหรือเปล่า
ไม่รู้ที่คุณมาเนี่ย ไม่มาหรอกหนูไม่เห็นเขานานมาก
ช่วงนี้ไม่มาแล้วงั้น
หนูไม่เห็นเขานานมากแล้ว ใช่
มาเคยมาวันเสาร์ก็ไม่มาแล้ว ครับ
ลมลมลมไงเดินเล่นเหรอ
40 บาทครับ
เดินเล่นเหรอ
ขายดีมากๆค่ะ
อยู่หน้าแล้วนะเนี่ยอยู่หน้าแล้วนะ
ทอดจะไม่ทันแล้วนะคะด้านหลังต้องรีบทอดค่ะ
จะอยู่ซอยไหนซอย 0ซอย1ก็ไม่อยู่ซอย
อยู่หน้าแล้วนะ ปากทางเข้าเลย
อ๋อปากทางก็มันก็น่าเกินไปแล้วงั้นน่ะ น่าเกินไปละ
โอ้ยอยู่หน้าแล้วน่ะ
50 บาทจ้ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มาค่ะคุณผู้ชมไก่ย่างนิชการนะใช่ไหมพูดถูกปะ นี่ดูคนตั้งให้ดูคนก่อน ดูลูกค้าดิเยอะมาก
50 บาทครับ
ชูนิ้วหน่อยลูกชูนิ้วหน่อย <laughs> ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่25 บาท4น่องแบบนี้เคยเห็นไหมคะมีที่นี่ค่ะมาเดี๋ยวเรามาชิมกัน นะกินแบบนี้เลย ร้อนๆเลยค่ะ
กินมา20 ปี
อย่างนุ่ม
confirm จ้ะ
20 ปี
ใช่
confirm ดูลูกค้าดูลูกค้าต้องให้ดูลูกค้า <laughs> ลูกค้าก็เยอะ แย่งกันเลยค่ะคุณผู้ชม20 ปีแล้วมาเดี๋ยวเรามาต่อกัน หุยอยากจะบอกว่าไก่ดีมาก กัดคือแบบนุ่มไปเลยแล้วการหมักคืออร่อยมาก นะคุณค่ะ
ที่รอบสองวันแล้วก็พักผ่อน
ผมจะบอกว่า หมักดีมาก ไม่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม
เอาเหลืองให้ไหม
ดี10 บาท ดูอย่างใหญ่ มาชิม นุ่ม ไม่ได้แข็งเลยคุณผู้ชม คือมันนุ่มไปเลยดูดิเขาจะหมักแบบหมักพริกไทยนะคะ
30 บาทจ้า โอเค
ต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่พาเรามากินของอร่อยนะวันนี้แนะนำร้านอร่อยจริง
100เครื่องในรวม100
ละมุนไปเลยไก่คือนุ่มเต็ม10ค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะใครที่มาตลาดคลองระพีพัฒน์ใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะต้องมาร้านนี้นะ20 ปีแล้วนะการันตีความอร่อยนะคะขายดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเปิดร้านตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะคะไม่เกินกี่ทุ่มนะคะ
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มเดียวนะคะ <laughs> หมดโคตรไวคุณผู้ชมนะให้รีบมาก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตาต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
จ้าจ้า
แม่ค้าขอบคุณมากค่ะ <laughs> อร่อยมาก